ตามรายงานล่าสุดจากคริสเตียนฟอลนะครับนักข่าวของสปอร์ตบิลเนี่ยก็ได้มีการรายงานกันออกมาครับว่าเชลซีตกเป็นข่าวว่ามีความสนใจในการดึงตัวโจนาธานทานะครับแนวรับของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพื่อเป็นตัวแทนของเตียโกซิลวาแนวรับตัวเก่าที่เข้าวัย 39 ปีแล้วนะครับซึ่งทาเนี่ยเชลซีเขามองว่าจะดึงกันเข้ามาแทนที่ซิลวาแบบระยะยาวนั่นเองนะครับสัญญาของซิลวากับทางเชลซีจะหมดลงนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้เนื่องจากทีมของโปเชติโน่เนี่ยกำลังตามล่าหาแนวรับตัวกลางรายใหม่อีกสักหนึ่งคนนะครับซิลวาวัย 39 ปีครับก็ถือว่ามีเรื่องของการช่วยทีมเชลซีไปแล้ว 137 นัดนะครับตลอด 4 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากเปแอสเชในช่วงปี 2020 นะครับมันก็เลยทำให้ทางคริสเตียนฟอลเนี่ยนักข่าวคนดังของฝั่งเยอรมันเนี่ยมีการระบุชัดเจนนะครับว่าเชลซีกำลังให้ความสนใจโจนาธานทาแนวรับวัย 27 ปีของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้ามาร่วมทีมนะครับซึ่งทาเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาของเขาจนถึงปี 2025 นะครับและโจนาธานทาสามารถเป็นตัวแทนของเตียโกซิลวาได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งมูลค่าเนี่ยนะครับก็ตามที่รายงานจาก Transfer Market เนี่ยเขาก็บอกว่าน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 20 ล้านปอนด์นะครับเกี่ยวกับเงื่อนไขดังกล่าวนะฮะก็รอติดตามกันดูนะครับว่าเชลซีจะดึงได้หรือเปล่านะครับกระแสต่อมาครับเกี่ยวกับลูคัสเบิร์กวาลนะครับมิดฟิลด์วัย 17 ปีของเยอร์การ์เด้นนะครับที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของหลายๆทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปณเวลานี้นะครับตามรายงานจากเรเลโบนะครับสื่อของฝั่งสเปนเนี่ยมีการระบุว่าบาร์เซโลนาพร้อมเปิดศึกนอกสนามกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับเพื่อเซ็นสัญญากับลูคัสเบิร์กวาลนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวสวีเดนวัย 17 ปีของเยอร์การ์เด้นนะครับเบิร์กวาลเนี่ยย้ายมาจากอดีตต้นสังกัดมาค้าแข่งกับเยอร์การ์เด้นเมื่อปีที่แล้วนะครับด้วยเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวอยู่ที่ 900,000 ยูโรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ลงเล่นไปแล้ว 29 เกมทำ 3 ประตู 1 แอสซิสต์นะครับจนเจ้าตัวเนี่ยตกไปเป็นเป้าหมายของทีมชั้นนำในยุโรปหลายทีมนะครับตามรายงานเนี่ยมีการระบุว่าอินเตอร์มิลานได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อขอซื้อตัวเบิร์กวาลไปแล้วนะครับแต่การแข่งขันเพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์วัย 17 ปีรายเนี่ยมันยังอีกยาวไกลนะเนื่องจากว่านักเตะรายนี้ตกเป็นเป้าหมายของแมนยูแล้วก็บาร์เซโลนาเช่นเดียวกันนะครับและมีรายงานว่าทางเดเอโก้นะครับผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของบาร์ซ่าเนี่ยก็ได้มีการติดต่อกับตัวแทนของนักเตะเอาไว้แล้วเช่นเดียวกันนะครับเบิร์กวาลเนี่ยเป็นนักเตะที่มีร่างกายแข็งแกร่งนะครับเทคนิคดีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมจ่ายบอลแม่นยำปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงปี 2025 นะครับดังนั้นเยอร์กาเดนจึงอาจจะมีการพิจารณาการขายนักเตะรายนี้ในช่วงตลาดกลางซีซั่นก็ได้นะครับหรือช่วงมกราคมนะครับและอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ไปเลยนะครับมูลค่าก็น่าจะประมาณ 3.5 ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับเป็นราคาแบบสุดถูกเลยขณะที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลตกเป็นข่าวกำลังติดตามโรคัส บุ๊กสตาร์ทนะครับดาวรุ่งของไฮดุกในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังพิจารณาการสัญญาแข้งรายนี้ในช่วงตลาดปี 2024 นี้นะครับสำหรับบุ๊กสตาร์ทเนี่ยเป็นกองกลางตัวรุกที่ยอดเยี่ยมมากนะครับในบริเวณกรอบเขตโทษนะดาวเตะทีมชาติสหรัฐชุดไม่เกิน 20 ปีเนี่ยถูกยกย่องว่ามีความคล้ายกับโทมัสมุลเลอร์นะครับของบาเยิร์นมิวนิกนะครับในเรื่องของความสามารถในการฉกฉวยโอกาสแล้วก็เติมเต็มเกี่ยวกับบทบาทที่หลากหลายนะฮะสำหรับบุ๊กสตาร์ทเนี่ยนะครับพัฒนาได้แบบรวดเร็วนะกับทีมชุดเยาวชนของไฮดรุกนะครับแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับแมวมองประมาณ 10 สโมสรใหญ่ได้นะครับเมื่อเขาเนี่ยทำประตูได้ในเกมยูฟ่ายูทลีกนะครับรอบรองชนะเลิศที่เอาชนะเอซีมิลานได้นั่นเองนะครับตอนนี้ก็ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเต็งนะที่อาจจะเดินเข้าหาในช่วงปีหน้านะครับณปัจจุบันครับบุ๊กสตาร์ทวัย 19 ปีครับทำไปแล้ว 3 ประตูนะครับในช่วงฤดูกาลนี้เมื่อเดือนที่ผ่านมาครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยก็ได้รับการแจ้งเตือนถึงความสามารถของนักเตะรายนี้นะครับก่อนที่จะมีการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งในช่วงตลาดเปิดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้เช่นเดียวกันนะครับ